ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตรงไหนจะไปท่องเที่ยวหรือว่าอยู่บ้านระมัดระวังหน่อย
ค่ะ
สถานการณ์น้ำฮะ
อ๋อ
สถานการณ์น้ำต้องเฝ้าระวังกันหน่อยอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยนะครับก็มีการตรวจสอบเรื่องของระดับน้ำกันมากทีเดียวโดยเฉพาะในแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีการประกาศเตือนว่าระดับน้ำเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นเมื่อวานนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับท่านก็ลงพื้นที่บริเวณมัสยิดท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดไปติดตามสถานการณ์น้ำครับแล้วก็บ้านเรือนประชาชนริมสองฝั่งแม่น้ำนะครับรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังเนื่องจากว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นที่อาจจะส่งผลต่อพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำในระยะนี้ได้
ครับ
ส่วนความคืบหน้าครับการก่อสร้างแนวเขื่อนป้องกันริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังพบว่ายังมีบางจุดที่ยังไม่แล้วเสร็จ ทีนี้ก็กังวลว่าเดี๋ยวถ้าระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นเดี๋ยวจะเป็นช่วงจุดเหล่านี้ครับที่ยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะล้นออกมาได้ก็ต้องเตรียมความพร้อมกันนอกจากนี้ครับยังพบว่ามีชุมชนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ชุมชนด้วยกันเนื่องจากว่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีลักษณะเป็นพื้นที่ต่ำ ต่ำที่ว่านี่คือต่ำกว่าตลิ่งนะฮะต่ำกว่าตลิ่งลงมาเนี่ยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง เมตรก็ต้องเฝ้าระวังกันเมื่อวานนี้ท่านก็ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนกันตลอดทั้งวันนะครับ
นอกเหนือจากที่นนทบุรีนะคะอีกที่หนึ่งที่ตอนนี้ชาวบ้านเขาต้องเตรียมความพร้อมเป็นอย่างมากก็คือที่พระนครศรีอยุธยาค่ะที่ตำบลน้ำเต้ากับตำบลบ้านคลังอำเภอบางบานโอ้โหชาวนาเนี่ยเขาต้องตัดสินใจเกี่ยวข้าวก่อนกำหนดนะคะความจริงแล้วยังไม่ถึงกำหนดหรอกแต่ต้องต้องตัดสินใจต้องทำอ่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีน้ำล้นตลิ่งเข้ามาท่วมแปลงนา
อืม โอ้ ครับ อืม
ตรงนี้เนี่ยจะเสียหายทั้งหมดนะคะ
อืม
ดังนั้นเพื่อลดผลกระทบเกี่ยวข้าวก่อนเลยบริเวณนี้มักจะถูกน้ำท่วมสูงมากกว่าสองเมตรคือพอเวลาท่วมไม่ใช่ท่วมเบาๆท่วมหนักนะคะ
อืม
ครับ
แล้วยังท่วมขังนานหลายเดือนด้วยส่วนที่ตำบลบางนมโคอำเภอเสนาค่ะตอนนี้น้ำจากแม่น้ำน้อยเริ่มที่จะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมน้ำชาวบ้านเขาก็ต้องเร่งขนย้ายข้าวของไว้ที่สูงนะคะอย่างที่หมู่สี่อำเภอเสนาชาวบ้านบอกน้ำอ่ะท่วมมาสามวันแล้วแล้วน้ำค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นช้าๆแต่ดูแล้วมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีก
อืม
จำเป็นต้องขนของขึ้นที่สูงไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ครับ
น้ำล้อมเต็มพื้นที่ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งที่นาทั้งบ้านของประชาชนนะครับอ้าวแต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับมีข่าวดีล่าสุดครับเมื่อช่วงเย็นวานนี้ของกรมชลประทานเขาออกมาบอกว่าได้ปรับลดการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทลงนะครับเหลืออัตรา หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น อัตราแบบนี้ก็จะส่งผลทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลดลงจากเดิมอีกนะครับจะลดลงไปอีกประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรในช่วงหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้
ครับ
เดี๋ยวมีผลมีผลภายในรอบวันหนึ่งฮะ
อืม
นะครับล่าสุดครับจุดวัดน้ำหน้าบานเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยวัดได้ สิบจุดแปดแปด เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลปานกลางแสดงว่ายังเหลือ พื้นที่ให้เราได้อุ่นใจอีกนิดหน่อยนะครับ
อืมอ่ะขยับไปต่อที่จังหวัดพิจิตรคุณผู้ชมครับน้ำป่าไหลหลากลงมาจากอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็เข้ามาท่วมในพื้นที่อำเภอสากเหล็กของพิจิตรก่อนที่จะไหลเข้ามาในคลองเขตอำเภอวังทรายพูนครับก็เลยส่งผลทำให้เป็นแบบนี้ฮะก็คือคันดินที่คอประตูระบายน้ำนี่ต้านทานมวลน้ำไม่ไหวฮะทรุดตัวนะครับ
อื
กว้างประมาณห้าถึงหก
ม
เมตรเนี่ยครับ
โอ้ขาดเลย
น้ำมาเยอะมาเร็วแล้วก็มาแรง
ครับ
แล้วก็แน่นอนครับเจอเหตุการณ์แบบนี้ มันก็น่ากังวลนะ
อืม
แต่ว่าพี่น้องประชาชนชาวบ้านหลายคนก็ใช้โอกาสนี้ครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยเอาสวิงมาจับปลาเลยครับ
โอ้ เฮ้ย
อ๋อ
ปลามันก็มากับมวลน้ำเนี่ย
ค่ะ
คือมันทวนน้ำไม่ไหว
เออ ครับ
<laughs> น้ำมาแรงไหลมาพร้อมกับกระแสน้ำเอาสวิงไปดักเลยครับก็ได้ปลากันจำนวนมากนะครับหลายชนิดแล้วก็
ค่ะ
เออ
นำไปแบ่งกันในหมู่บ้าน
อ้าว
ชาวบ้านบอกว่าโอ้แบบนี้เนี่ยคือมันเป็นวิกฤตนะเ
ค่ะ
ครับ
ป็นปัญหาแต่ก็เป็นโอกาสอยู่เหมือนกันนี่ฮะ
โอ้มีหลายชนิดจริงๆนะปลาดุกก็มีปลาตะเพียนก็มี
มีหลายชนิดครับ
นี่ฮะ
เอาไปแบ่งกันในหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านบอกว่าโอ้ดีมากเลยเพราะว่ามันลดรายจ่ายค่าอาหารไปได้เยอะเลยครับ
เอ้า คือไม่ต้องพายเรือไปด้วย
ทุ่นไปได้
<laughs> จ่ออยู่ตรงนี้เลย
เออจ่อยได้มาเต็มเลย